สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง สำหรับต้นไม้ดอกนี้มีชื่อว่าอย่างตี ก็ว่าดอกคอเดียพี่น้อง ดอกคอเดีย นอกจากดอกสวยงามสีแสดๆนะคือยังดอกจานแล้วนะพี่น้องเนาะ เบื้องต้นใหม่มันเบื้องต้น อ่ามัน ไม่เข้าหน้าฝนเนาะช่วงเนี้ย ต้นไม้ใบไม้ได้เขียว จุ่มพุ่มสวายอันนี้ อันนี้มาเบิ่งสรรพคุณทางยานะพี่น้องเด้อสรรพคุณทางยา หน่วยมันเนี่ยนะพี่น้องหน่วยแล้วเอาใส่เม็ดทางในมันนะ อ่าอย่างเสร็จนะแห้งๆสินะ ต้มเป็นยาแก้ไขมันเถอะ เป็นยาแก้ไข แล้วก็ต้นมันก็ได้ เอาเถอะในการรักษาแก้ไขแก้อย่างมันเถอะ เบิ่งดอกของมันสวยงาม ต้นมันก็สิสูง สูงได้ถึง เพื่อประมาณสิบ สิบเมตรได้นะพี่น้องนะ เนี่ย สวยงามมันเถอะพี่น้อง สวยงามสวยงาม เอามาใกล้ๆเดี๋ยว อึ๊บ เดี๋ยวก็จะเก็บหน่วย จะเก็บหน่วยไปปลูกมันเถอะไอ้ที่ปลูกไว้ที่บ้านก็มีแล้วนะพี่น้อง ปลูกไว้ที่บ้านขึ้นกำลังขึ้นแล้วขึ้นสูง สูงได้สิประมาณสำนีเลยเนี่ยประมาณสัก สองสามนิ้วได้แล้วว่าเถอะขึ้นไปขึ้นปลูกปลูกไว้นะ เก็บไปปลูกไว้ เอ่อไว้เป็นสมุนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นไม้ประดับได้สวยงามพี่น้อง มาพี่น้องเอา ฝากไว้สำหรับพี่น้องในการ ปลูกต้นข้อดีเอ้ยในการ อ่าน้ำเลืองสมุนไพรมาเว่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ห่างหายติดติดกระขัดห่างหายจากกันเฮ็ดคลิปมาวันเดือนหนึ่งพี่น้องอันป่วย บ่สำบายจะดีเป็นสลักเพชรจม เอาพี่น้องเบิ่งดอกมันงามงาม นี่รับพี่น้องสำหรับดอกคอเดียเน้นๆหลักๆมื้อนี้ก็คือจะเป็นประมาณ แก้ไข เม็ดข้างในไหมเนี่ย เม็ดข้างในมันนะพี่น้อง เอาเม็ดข้างในไปต้มในการรักษาไข่อาการไข่อะไรกันมื้อนี้เนาะเน้นเรื่องนี้มื้อนี้เนาะ เอาสำหรับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ